ทุกคนเดี๋ยวเราต้อง check out ทุกคนนี่คือ The Space นะฮะ บรรยากาศเลิศมากทุกคนดูสิ นี่ฮะมี map เรียบร้อยเลยนี่คือย่านทำเลทองบรรทัดทอง จะไปวัดวาวังก็ไม่ไกลจากสนามหลวงนะครับที่พักนี่ฮะทุกคนครับ เลิศมากจะไปบรรทัดทองก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ไปประตูน้ำได้ฮะถนนเพชรบุรีพญาไท แม้แต่ราชเทวี BTS ก็เลี้ยวซ้ายได้นะฮะเข้าออกซอยพญานาคได้สะดวกสบายมากทุกคน นี่ฮะทุกคนจ๋าลิฟต์รถนะฮะ เดี๋ยวเราเช็คเอาท์กัน นี่จ้าทุกคนเราเดินมานะครับตรงนี้เป็นซอยพญานาคเลี้ยวซ้ายไปทะลุ เขาเรียกว่าอะไรวังสระปทุมนะฮะ สะพานหัวช้างนี่เลยฮะทุกคนไปตามนี้เลยแต่เราเดินตรงนะฮะ ทุกคน เดินตรงเราเห็นต้นโพตรงนี้เป็น signature นะครับทุกคน นี่ไงครับทุกคนชอบข้าวมันไก่เราไปกินข้าวมันไก่กันใกล้มากใกล้กับ The Space มากๆทุกคน นี่ฮะไปแวะกันเลยเลี้ยวซ้ายเนาะโอ้โหลงมาปั๊บเจอปุ๊บเลยถ้าตรงไปก็จะเป็นสะพานเจริญผลก็จะไปตรงนั้นจะเป็นสนามศุภแล้วก็ถนนบรรทัดทองนะฮะสี่แยกตรงนั้นก็เรียกสี่แยกเจริญผลก็จะเป็นวัดชัยมงคลไปสนามหลวงได้ด้วยอ่ะเราแวะข้าวมันไก่ก่อนนะเขาบอกอร่อยมากทุกคนไป นี่ฮะทุกคนแต่เราถึงร้านแล้วชอบชอบบรรทัดทองทุกคนอย่างที่ฮะจะมีเมนู signature เยอะแยะแต่แปะไก่มีซุปด้วยนะฮะทุกคน ซุปมะรุงมะระกระดูกหมูเยื่อไผ่ทุกคนดูสิ นี่ฮะบรรยากาศกันเองมาก เนี่ยถ้าเกิดเรามาใช่ไหมทุกคนจากบรรทัดทอง โลตัสใช่ไหมแต่เรามาเส้นนี้ได้เพชรบุรีก็ได้ทุกคนจ้ะ นี่ฮะ อุรุพงษ์ประตูน้ำพญาไทไปซีกนี้หมดเลยเลี้ยวขวาซอยพญานาคก็จะไป รถไฟฟ้า BTS ราชเทวีทุกคนจ้ะก็จะเดินมาหรือนั่งรถมาก็ได้เหาะเดินอากาศมาเดินชอบข้าวมันไก่เลยทุกคนจ้ะ นะฮะ นี่ EP นี้อยู่ในช่องนี้ไปก่อนทุกคนจ้ะอีกช่องหนึ่งนุ่นนอนรอไปทุกคนช่องนั้นต้องใช้ Wi-Fi ในการโพสต์แต่ช่องนี้สามารถโพสต์ได้เลยทุกคน ทีนี้เรามาดูหน้าตาก่อนนะจ๊ะ โอ้ยจะเป็นก๋วยเตี๋ยวคลุกฉี่ไก่ฉีกไก่ทอดเป็นก๋วยเตี๋ยวเมนูแรกเมนูแบบว่าชาวโลกอาจจะแบบไม่คุ้นเคยแต่เขาบอกว่าแซ่บมากทุกคน นี่ฮะข้าวมันไก่อร่อยมากข้าวมันไก่ต้มอันนี้เป็นไก่อบน้ำผึ้งนะจ๊ะเธอ โอ้ยน่าทานทั้งนั้นเลยทุกคน นี่ข้าวมันไก่ผสมมาทุกคนอย่าง นี่จานใหญ่จานเล็กมีหมดที่ยอดขุนพลทุกคน นะฮะ จำง่ายๆตรงนี้ซอยพญานาคทุกคน นี่ซอยพญานาคทะลุไปราชเทวีใครจะไปอนุสาวรีย์ไปสะพานหัวช้างสยามตรงนั้นซอยพญานาคเลยทุกคนจ๋าตรงนี้ก็เป็น The Space ที่เราเดินออกมาไง แต่ถ้าใครไปตรงนี้ก็จะเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งถูกไหม ตอนนี้ฮะโลตัส มันจะตัดอีกแล้วอ่ะเมมจะเต็มอีกแล้วเราตรงโลตัสสี่แยกตรงนั้นก็เรียกว่าวันสเตเดียมวันแล้วก็สนามศุภโอ้ยเป็นวงกลมเลยฮะก็มาเจอร้านชอบได้ไม่ยากเลยทุกคนจ๋า เดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้ไปก่อนดีไหมโอเคเนาะ